เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็จริงๆก็ดีใจมากๆครับที่ได้มางาน Tatler Best Asia Award ครับก็อ่าจริงๆเคยร่วมงานกับพี่ที่ชวนเข้ามาแล้วครับที่อยู่ใน วี ที โอ ครับในงานที่อ่าตอนนั้นนานมาแล้วปีที่แล้วครับได้ลองกันที่ M M Sphere ครับก็เป็นวงออเคสตราเขาก็เห็นว่าเฮ้ยต้าห์อู๋ร้องเพลงประมาณนี้ได้ก็เลยแบบอยากเอามาโชว์กับวงของ วี ที โอ แล้วก็เกิดออกมาเป็นโชว์ในวันนี้ครับ
มันมีหลากหลายวัฒนธรรมหลากหลาย character แบบเราจะเอาอะไรมาโชว์วันนี้บ้าง
ก็จริงๆวันนี้หลักๆเลยคือเรามาเรามา entertain ครับก็ก็เอาความความเป็นต้าห์อู๋มาโชว์ครับแล้วก็มีโชว์ที่เป็นโชว์พิเศษด้วยร่วมกับอ่าร่วมกับพี่ๆวง วี ที โอ ครับ
อ่ะโอเคอ่ะเอาเดี๋ยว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 แป๊บนึงนะจ๊ะ
อ๋อได้ครับได้เลย
เข้ายังวะโอเคอ่ะอ่ะโอเคอ่ะโอ้โหฝากหน่อยเนาะสำหรับงานดีๆอะไรอย่างนี้
ครับก็ฝากงาน Tatler Best Asia ด้วยนะครับวันนี้ Tatler Tatler Best Asia วันนี้ Tatler Best Award นะครับก็มันเป็นอีกหนึ่งงานดีๆที่จัดที่ไทยนะครับแล้วก็ขอบคุณต้องขอบคุณ Tatler มากครับที่สนับสนุนอุตสาหกรรมแบบนี้นะครับก็วันนี้ก็ดีใจกับพี่ๆที่ได้รางวัลไปทุกคนด้วยนะครับก็ดีใจมากๆก็ก็วันนี้เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมงานนี้จริงๆครับ
ยังไงนะ นี่ขอเริ่มเริ่มเข้าซีรีส์ก่อนตอนนี้ซีรีส์กำลังเข้มข้นเลยคนบอกอ่า
อ่าใช่
ยังไงฉันดูไปจิกหมอนไปเธออ่ะ
ก็คือมันมันค่อนข้างที่จะมันเข้มข้นมากตามสไตล์ละครช่องวันเลยอะครับเพราะว่าพี่หนึ่งเองอ่ะก็เป็นคนที่เขียนละครพวกเนี้ยเข้มข้นแล้วคือมันเดาไม่ได้ผมชอบมากความที่แบบเดาไม่ได้เพราะมันเดาไม่ได้จริงๆว่าเหตุการณ์ข้างหน้าจะเป็นยังไงมันจะมีอะไรเข้ามายุ่งเหยิงอีกแค่หนึ่ง อี พี อ่ะคือชั่วโมงเดียวนี้ไม่พอ
คือบทบาทหลายคนมองว่าบทบาทรอบเนี้ยเราทั้งคู่อ่ะมันดูแบบเปลี่ยนจากก่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างที่แบบคนแบบ feedback กลับมาได้ว่าโอ้โหแซ่บอ่ะ
ผมอะดีใจมากที่แบบว่าอ่าในในด้านของในด้านของในในตึกแล้วกันคือแบบอย่างออฟโรดเองเนี้ยคือเขาทุ่มเทมากเราก็ทุ่มเทมากแล้วก็ต่างคนต่างแบบช่วงช่วงเนี้ยโหมงานหนักมากแต่ว่าผลที่มันออกมามันคนมันอินไปกับตัวละครแฟนคลับเขาทะเลาะกันว่าเฮ้ยแบบนี้แบบนี้เฮ้ยคนทำแบบนี้แบบนี้เราก็เลยแบบแสดงว่าอินนะถ้ารักกันถ้าเกลียดกันแสดงว่าอินละ
ถือไหมว่าเป็นการกลับมาที่ทั้งคู่ก็แบบพอใจกับ feedback ที่หลาย ๆ คนรอคอยเหมือนกันเนาะ
มันยังตอบไม่ได้มันยังเหลืออีกหก อี พีพี่แต่แค่สี่
อ่า
อี พี นี่ก็คือแบบ
หมอนขาดแล้วเธอ
น น้ำไหลไฟดับแล้วพี่มันเดือดมาก
แสดงว่าต้องห้ามพลาดทุกตอนถูกไหมเพราะว่าจะมีความฟินและความไอ้นี่ขึ้นเพิ่มดีกรีขึ้นเรื่อย
ใช่มันห้ามพลาดเลยแม้แต่ตอนเดียวครับต้องไปดูด้วยไม่ว่าจะเป็น uncut หรือว่า full cut หรือว่าจะเป็นช่วง cut ก็ได้
อันนี้ขนาดยังไม่ได้ถึงครึ่งทางนะ
ใช้ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยมันยังเดือดขนาดเนี้ยพี่
ๆ ภาพตอนที่เราแสดงเป็นภาพที่ตัดออกมา
มันแตกต่างครับ คือด้วยความที่มันเป็นอ่าระหว่างระหว่างละครช่องด้วยครับ ระหว่างเออร์เบิด้วย คือเขาตัดแบบสนุกมาก มันเร็วมาก มันแบบชุบฉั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 บอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
เออ แต่ว่าเข้าใจนะดูแล้วไม่เบื่อเลย ดูไปรีดผ้าไปไม่ได้เลย ต้องนั่งดูอย่างเงี้ย เพราะเดี๋ยวแบบ
ตามมา
คุณห้ามพลาดนะครับใช่
เพราะฉะนั้นต้องห้ามทำอะไรให้ใจจ่อดูอย่างเดียว
ต้องดูอย่างเดียว ถ้าคุณหลับตาไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บคุณหลุดหลุดและหลุดแน่นอน
พลาดแล้ว เออ
อ่ะทีนี้มันมีเรื่องแบบ เอ็น ซี ล่ะอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็แบบโหมันก็แซ่บอยู่นะ
ยังยังยังไม่ถึงครับ อันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่ง
แต่มันก็มันก็มีมาแล้วอ่ะ
นิดเดียว
เออ
นิดเดียวแค่จุ๊บกัน
อีกหกอีกหกอีกหก อี พี ที่เหลือนะ
โอ้อีกหก อี พี ก็ก็ไปตามตัวละครต้องรอลุ้นไปด้วยกันครับ มันก็เป็นไปตามสมเหตุความสมเหตุสมผลของทันกับพีม
อ่าก็คือตามบทบาทตัวละครเนาะ
อ่า ใช่
เออทีนี้พี่ขออีกนิดนึงนะอู๋ล่าสุดเหมือนภูวินนะเขาก็ออกมาพูดว่า เอ่อ เอ็น ซี อ่ะก็คือแบบว่าอย่าให้แบบแฟนคลับคาดหวังมากเกินไปเพราะบางทีศิลปินอาจจะกดดันกับเรื่องนี้เราได้เห็นแล้วแหละ
ผมเห็นแล้วแล้วผมว่ามันมันก็จริงนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ เอ็น ซี อะครับมันมันคือซีนหนึ่งในในในซีรีส์อะครับมันคือการเล่าเรื่องราวอ่ะเราไม่รู้ว่าทำไมถึงทำไมถึงไปให้น้ำหนักกับมันขนาดนั้น มันอาจจะเป็นช่วงที่เป็นช่วงของแสดง love หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆ แต่ว่ามันคือมันคือเศษเสี้ยวเดียวเองอ่ะในฐานะนักแสดงเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าคนมาโฟกัสแต่ฉาก เอ็น ซี มันก็ มันมันถามว่ามันถามว่าชื่นชมก็ดีไหมก็ดี แต่ว่ามันก็มีในส่วนอื่นๆของ part ไม่ว่าเราว่าในฐานะนักแสดงนะ มันมีทั้ง part ของการแสดงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ น้ำเสียงต่างๆ ยังมีอีกหลายซีนเลยซีนดีใจเศร้าอะไรอย่างเงี้ยเราว่าถ้าดูไปเรื่อยๆแล้วแบบไม่คาดหวังอะบางทีอะมันจะสนุกมาก
แต่ตัวพวกเราก็ตั้งใจถ่ายทอดอยู่แล้วกับฉากพวกนี้อยู่
ใช่เพราะว่าผมว่าผมเชื่อว่านักแสดงทุกคนนะครับมีขอบเขตในการแสดงมีขอบเขตเรื่องเรื่องคนเราต่างคนเราต่างคนต่างมุมมองความรู้สึกไม่เหมือนกัน บางคนรู้สึกว่าอยู่ในตัวละครแล้วอาจจะทำมากกว่าชีวิตจริงก็ได้ เพราะฉะนั้นพอเรา out of character แล้วอะครับ
ครับ
มันจะมีความรู้สึกมันอาจจะทำให้รู้สึกกดดันได้ถ้าสมมติว่าเอ้ยมันเป็นยังไงยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือ
แต่ว่า แต่ว่าสบายใจขึ้นเพราะว่าตัวนักแสดงเองไม่กดดันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ผมอันนี้อันนี้เป็นเรื่องแบบว่า individual เลยแล้วแต่คนเลย
อ๋อ
เพราะว่าเราเองก็ไม่เคยทำงานร่วมกับคนอื่นว่ามันกดดันไหมแต่ว่าส่วนตัวของเราอะครับเราก็เราก็ฟรีเราไม่ได้เราไม่ได้เราเองก็ไม่ได้คาดหวังว่านี่คือซีนที่มันสำคัญ เรารู้สึกว่าทุกทุกอันทุกน้ำหนักอะครับทุกซีนที่เขาถูกเลือกมาเพื่อที่จะถ่ายมันสำคัญกันไปหมดอยู่แล้ว
ก็คืออันเนี้ยคืออยากอยากให้เขาเรียกว่าอยากให้ อยากให้เห็นใจทั้งนักแสดงและศิลปินอยากกดดันกันไป
ใช่เพราะว่า เราเรียกเราเรียกนักแสดงว่านักแสดงอะครับเราเรียกศิลปินว่าศิลปินแล้วครับเขาทำผลงานออกมามันคือการสร้างงาน art ขึ้นมาอันหนึ่งแต่ว่าถ้าเราไปโฟกัสแต่การเปลือยการมี love scene การมี เอ็น ซี อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันก็เป็นอีกนิดความรู้สึกที่เราอยากจะถ่ายทอดในมุมอื่นมันก็แอบรู้สึกว่าเอ้ยได้ได้เห็นในมุมนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือว่าเป็นเพราะว่าอย่างที่พี่บอกว่าคนคาดหวังกันไปเยอะเพราะว่าเพราะว่าแบบด้วยความที่เรากลับมา
อ๋อผมว่าของผมไม่ค่อยนะแฟนคลับอะคือมีก็ฟินแต่ว่าไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นผมก็ไม่ไม่ค่อยได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะเดี๋ยวอีกนิดนึง หลายคนขุดแบบว่าเอ้ยเราขุดโดนขุดภาพเก่าอะไรเงี้ยตอนนี้มันเป็นเวอร์ชั่นแล้วเราก็โดนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อุ้ยน่ารักคือผมอะผมอะเป็นคนแบบแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่ซีเรียสเรื่องหน้าตาคือเราเป็นเด็กอ้วนมากที่แบบมีสิวแล้วก็แบบ ฟันใหญ่ฟันเก๊อะไรซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราไม่มีความคิดเราไม่ได้มั่นใจในตัวเองด้วยนะแล้วก็ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเราต้องมารักษาภาพลักษณ์ตั้งแต่เด็กแต่เรารู้สึกว่าตั้งแต่เราเริ่มดูแลตัวเองขึ้นมาขนาดเป็นพระเอกผมยังคิดเลยว่าผมไม่มีวันได้เป็นพระเอกหรอกเพราะว่า
อ่า
หน้าตาเราไม่ได้ตรงแบบว่า beauty standard อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็แค่เรามันกลายเป็นว่าเฮ้ยวันนี้เราดูดีได้แล้วเรารู้สึกว่าเราจะดูดีได้เรื่อยๆ คือไม่ได้อยากเป็นดูดีตามตามแบบที่ใครชอบนะแต่ว่าณวันนี้วันที่เรามั่นใจแล้วอะเราอยากถ้ามีคนขุดขึ้นมาก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามันมีวันที่เราไม่มั่นใจเหมือนกัน
จะมีรูปไหนพีคๆอีกไหมครับหรือว่ามีความน่ารักของเรา
ผมว่ามัน มันเป็นช่วงเวลาผมไม่อายเลยนะผมไม่ไม่อยากจะลบช่วงเวลาไหนทิ้งไปเลยมันคือช่วงเวลาที่ผมแบบไม่ห่วงหน้าตาที่สุด มันเละมันลุยมันสนุกแล้วนั่นมันคือความทรงจำแล้วมันคือวิวัฒนาการทุกคน
อ่ะ
Hall of Fame ครับ
ให้มองเราเป็นแบบ role model ไหมเพราะแบบว่ากว่าจะมาได้เป็นแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย้เออ
มาถึงจุดนี
เขาบอกว่าเกิดมาชาตินี้ชีวิตเดียวโครงเดียวครับ มันอยู่แค่โครงครับแต่ภายนอกเราจะเป็นยังไงก็ได้
เออ
ถูกไหมครับถ้าเราสามารถมีหีบบรรจุเราอยากจะเปลี่ยนยังไงก็ได้มันมันสมัยนี้แล้วครับ
แต่ว่าผมก็เห็นใช่ไหมที่หลายๆคนกดรูปน่ารักน่ารักสมัยวัยเด็กมา
น่ารักค่ะแต่หน้าเก่าผมก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ว่าหมายถึงว่าคือเราสมัยนั้นเราไม่ได้คิดเรื่องเรื่องเรื่องพวกนี้ไงเรา
เออ ทำแบบนั้น
หน้าเราก็จะเราก็จะแบบไม่มีความเก๊กไม่มีความอะไรอะไรอย่างงี้
ตามวัยตามเจน่
ใช
อ่ะทีนี้
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นเออ
เฮ้ย แล้วจริงไหมจริงไหมที่เขาพูดหรือคอมเมนต์กันว่าเราเป็นรุ่นพี่หล่อสุดในโรงเรียน
ไม่จริง
อ้าว
ผมว่าผมว่าเราผมว่าด้วยความที่ผมร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ร้องเพลงมันก็เลยแบบ
อ๋อมีความสามารถคนก็เลยจับตามอง
โอเลกีกรีดช่วงนั้น
เออแบบมีวงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ้ยแต่ก็หล่อขึ้นนะ
หล่อขึ้นทุกช่วงอยู่แล้วครับ
เอาเอาช่วงนี้ด้วยเนี่ยล่าสุดเนี่ย
เออ
ช่วงนี้
ดูตาหวานหวาน
อ่าจริงๆเราเราก็ค่อนข้างนอนเยอะพอเรานอนเยอะกินอิ่มเนี่ยครับผิวมันก็
อ่ะ
ดี
ฟูแก้มมันก็ฟู
อ่า
เนี่ยครับ เราแค่นอนอิ่มๆเท่านั้นแหละครับ
แต่เราเราหวานตั้งแต่กลับจากเกาหลีเลยนะ
พาพี่ไปพูดอย่างนั้นคือคือเราเรียกว่าอะไรเราไปเราไปเที่ยวเกาหลีเราไปเติมความรักมา
อืม อ๋อ
ไปเติมความสุขนิดความสุขหน่อย ไปแล้วก็กลับมา
อันนี้ตอบแบบว่า
กลับมาก็เลยตาสว่างขึ้น
อ่า
คือเห็นคือช่วงก่อนหน้านี้คนก็บอกว่าเฮ้ยพี่อู๋ตาเพลียๆอะไรอย่างนี้เราก็เลยรู้สึกว่า
ตกตาตก
ไปไหว้พระบอกว่าพระครับแล้วก็เรายื่น reference ให้พระดู
อ๋อเยอะเลย
ยื่น reference ให้พระดูว่าประมาณนี้ครับเออมันช่วงใต้ตามันไม่ดีเลยขอให้มันฟูหลับตาตื่นมาปุ๊บปึ้ง
เออ
ดีเลย
เพราะเธอสัญญากับเขาไว้รอบที่แล้วว่าไปแล้วกลับมาคือจะไม่เปลี่ยน
อ่าใครนะครับ
เขียนรีรีเท
อาจจะอาจจะอาจจะไม่แน่ใจเรื่องนี้
feedback เป็นไงบ้างครับกลับมาคนชื่นชมไหมหรือคนจำไม่ได้
จริงๆแล้วอยากหายไปสักพักหนึ่งตอนนี้
ทำไมอ่ะก็น่าโอเคนะ
ไม่แต่ว่า จริงเหรอคือจริงๆไปจริงๆสิ่งที่ที่เปลี่ยนผมว่าผมเพราะว่าผมไปดาวเพิ่มมาแล้วผมมันเป็นคนหัวรีบแต่เราไม่ได้ปรึกษาใครด้วยนะผมเห็นในเห็นใน TikTok ว่าไปเกาหลีต้องทำผม ไปเกาหลีต้องทำผม เอางี้
ก็ไปเลย
อ่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตมันมีผลลัพธ์เหรียญมีสองด้าน
แสดงว่ามันต้องมีเหตุการณ์อะไรแน่เลย
เธอยังไม่ชินหรือเปล่า
มันมีสองด้านออกหัวกับก้อย เราอาจจะออกก้อย
เอ้ยโอเค
โอเคใช่ไหม
โอเค
วันมัน
รอเลยแหละ
มันอาทิตย์
ได้อีกลุคนึงไง
มันอาทิตย์กว่าแล้วไงครับ
อ๋อ
วันแรกก็คือหัวเหมือนอ่า เหมือนเหมือนยีราฟครับ
มันหลิมหลิมมันรีบมันรีบ
ที่ที่ที่ริมนิดนึงแต่ว่าเพราะว่าผมเป็นคนกะโหลกแบน
เอออันนี้คือเปลี่ยนทั้งลุคเราด้วยไหมเลยการแต่งตัวของเราแล้วก็
ใช่ เฮ้ยไม่
หน้าผม
ไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรขนาดนั้นเลยครับ
เขินอะไรก่อน
พอใจไหม
อะไรฮะ
พี่อู๋พอใจไหมกับ
พอใจมัน
เวอร์ชันนี้ของเราเลย
อาจจะต้องรอสักหกเดือนว่าพรที่เราไปขอมามันมันจะ
พรเอาพอ
มันค่อยๆซึมซับเข้าไป
อ๋อพอพรประสิทธิ์ผลก็
ใช่ รอพรประสิทธิ์ผลก่อนตอนนี้พรพรยังเต่งอยู่ครับ พรอาจจะยังบวมอยู่นิดนึง
พี่ขออนุญาตถามครับได้มาได้นานยังครับ
อะไรนะครับ
กับเรื่อง
ไปขอพรมาได้นาน
ไปขอพรแล้วครับสิบวันครับสิบวัน
เออไปขอพร ตอนนี้มีความกลัวหรือยังมีความแบบ
สิบวันอันนี้ถ้าบอกว่าสิบวันดีขนาดนี้แล้วถ้าคนติดต่อมาผมจะเป็นเอเจนซี่แล้วนะ
เคนะเนียนนะ
ผมว่าผมจะเป็นเอเจนซี่แล้วนะ
เออเนียนอยู่นะเอาจริง
เอ้ยผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
โอเคขอพรไงอูไปขอพรเออ
ไม่ไปขอไปขอพรแล้วมันได้ผลเร็วขนาดนั้นไง
ได้ได้ได้
พระให้พรเร็วอยู่
แต่มันดีขึ้นไหมครับสำหรับเราเนี่ยครับพอได้พรนี้มา
ดีขึ้นเพราะว่าจริงๆ อ่า
พี่เขียนข่าวยากแล้วเนี่ย
อยากอยากเล่าให้หมดเหมือนกันแต่ว่าคือจริงๆแล้วว่าผมอะทำงานหนักอะไรอย่างนี้ตามันแบบว่าแพ้แสงจนแบบไอ้กล้ามเนื้อกระตุกช่วงหนึ่งแฟนคลับเห็นเลยว่าคิ้วผมกระตุกบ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 ุกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเอ้ยถือโอกาสแล้วกันไปทำอะไรมันให้มันแบบดู
ตัดสินใจไม่นานใช่ไหมเพราะว่าด้วยความที่
ไม่ ไม่คิด ไม่ได้คิดเลย
เอา
ก็เลยแบบเออตามันลึกจริงๆอ่ะมันใต้ตามันไม่ไหวแล้วอ่ะใช่
แล้วเราไปยื่นเล็บเป็นใครอ่ะ ถามได้ปะ
อ่าเป็นเป็นต้าห์อู๋ในในเวอร์ชั่นที่เราดึงเหมยตูเองฮะ
เวอร์ชัน เอ ไอ
เวอร์ชันไม่ไม่ได้ใช้ เอ ไอ ด้วยมือเลย manual เลยฮะ
เออ
เราว่าหมอทำได้ไหมเราช่วยคนละครึ่งโครงการคนละอุ้ยไม่ใช่หมอพระ
ปะ
อุ้ย ผิดผิดพระพระครับพระ
ไม่นานแล้วเอ้ย
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เดี๋ยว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 
เออ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วผมก็ดึงของผมแล้วให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูครับ
อันนี้คือไปแค่เนี้ยเดียวหรือว่ามีทำอะไรเพิ่มเติม Ulthera หรืออะไรเงี้ยเพราะว่าไหนๆไปทั้งทีหรืออย่างเงี้ยไปขอยื่น reference ทั้งทีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ขนาดนั
เอ้อ
นนิดๆหน่อยๆเขาก็เรายื่น reference เขาบอกให้ทำอะไรก็ทำหมด
แล้วคุณออฟโรดว่ายังไงบ้างครับ
<laughs> ไม่มีใครชินกับผมเลยนะ
โอเคสำหรับเราโอเคนะ
ตอนนี้มันตอนนี้มันมันสักพักหนึ่งแล้วไงแต่เดี๋ยวผมว่าดีขึ้นมันมันยุคสมัยมันเดี๋ยวนี้ก็คือแบบผมเห็นพี่ป๋อหล่อกว่าผมแล้วอะตอนเนี้ยมันไม่ได้อะเรามองหน้าพี่ป๋อโอ้โหพี่
เออมันเข้าที่แล้วเนาะ เออ เออ
พี่นี่เหมือนสมัยผมดูพี่แบบคมแฝกเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ต้องดูแลตัวเองผมว่าดีกว่าปล่อยให้เวลามันล่วงเลยไป
อืม
มันเราได้ส่องกระจกตัวเองในทุกๆวันแล้วมีความมั่นใจในการไปทำอะไรผมว่ามันแค่นั้นแหละไม่ได้เอาไปอวดใครมันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ใครทำก็ได้ในเมื่อเราเลือกได้เราก็เลือกดีกว่ามันเป็นแรงบันดาลใจให้เราใช้ชีวิตได้ก็โอเคละ
แสดงว่า happy เลยกับมีพร้อมรับงาน
อืม แฮป happy พร้อมรับงานสุด
มีถือเขาเรียกว่าถือคงถือเคสถือหัวหงหัวเฮงไหมแบบเปิดรับทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยเพราะหลายๆคนไปเขาก็ต้องมีการดูดวงดูดวงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน้
ๆโอ ผมว่าเรื่องเรื่องดวงเนี่ยผมว่าก็ผมก็กะอยู่ครับ
เออแต่ว่าไม่ทันแล้ว
ผม ผมกะว่าจะเปิดอีกบริษัทหนึ่งครับ
เอา
ตู่อาเก็บเงินจำกัดครับ
เออ
เพราะว่าตอนนี้รับทรัพย์ไม่จำกัดแล้วลืมไปเลยมันใช้ไม่จำกัดเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่มันมีค่าใช้จ่ายเยอะ expense เยอะอันนี้ก็พาคุณแม่กับหลานแล้วก็พี่สาวไปเที่ยวด้วยครับ
อ๋อ ไปดูด้วยก็ถือโอกาสนี้ไปเที่ยวด้วยแล้วก็ไปยื่น
ไปกัน
reference reference ก็ได้สิ่งดีกลับมา
ใช่ คุณแม่คุณแม่เกือบไหว้พระเหมือนกันแล้วฮะคุณแม่เกือบไหว้พระเรา
<laughs> เพราะว่าโดนแรงดึงดูดเหรอ
เราบอกว่าเออใจเย็นนะเดี๋ยวว่ากัน
เออ
ใช่ครับ ไม่แต่เราเราก็ฉีดยาเขานะแต่ว่าเขาแบบว่าเอ้ยอ่า
อ๋อแสดงแสดงว่าแม่ไม่กลัวอะไรเลยใช่ปะ
ผมว่าเขากลัว <laughs> ถ้าไม่กลัวเรียบร้อยแล้ว
เออ ได้ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณนะ
มองตรงก่อน